อยู่ไร่นาที่นะครับ พี่น้องนะครับมาซอยกันดำนะครับ เดี๋ยวนี้มีแต่ฮวงเลยนะครับ ถ้าจำได้เราก็ไปรกเอาจากทางพุ่นนะครับ หน้าวานมาดำ เดี๋ยวนี้มีแต่ฮวงอ้อยต้อยนะครับ งามอยู่ แต่ว่ากะฝนตกต่อเนื่องช่วงนี้นะครับ ตกแทบจะทุกมื้อนะครับ แต่ว่าก็เริ่มห่างๆแล้ว เป็นช่วงปลายของหน้าฝนแล้วนะครับ เอ่อ มันอาจสิไกลจนบ่เห็นฮวงนะครับ แต่ว่ามองโดยสายตานี่มีแต่ฮวงนะครับตอนนี้ คือแน่นแรง ฮวงข้าวแน่นนะครับ แต่ว่าในกล้องอาจสิบ่เห็นนะครับ เริ่มล่มเพราะว่าน้ำหลาย ฝนตกนำแหน่นะครับ ล่ม แต่ว่าก็บ่ทันได้แปลงพื้นคักปานใด แต่ก่อนเราสิพู้น ตรงข้ามพู้นนะครับ เยื้องๆไปทางพู้น ได้เบิ่งไร่ใหญ่นำ ไร่ใหญ่ก็มีแต่ฮวงอยู่นี่นะครับ มีแต่เบิ่งอยู่ แต่ว่าเริ่มมีปัญหาจากนกนะครับ แต่ว่ามันเป็นส่วนหลาย นกมันก็ลี้อยู่จั่งซี้ครับ ยามเช้ามันสิมา ตอนนี้ประมาณหกโมงเช้านะครับ มื้อนี้มีภารกิจ เอ่อ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ อืม เราอยู่แถวแท็งน้ำนี่ละนะครับ ก็อาจสิสูงไปบ่หรือจั่งใดนะครับ เริ่มล่ม แต่ว่าฮวงอยากให้เบิ่งฮวงอยู่นะครับ แต่ว่าล่มมันพัดล่มไปพู้น เราเข้ามาทางนี้นะครับ ก็น่าสิได้ผลกว่าปีที่แล้วนะครับ สองไร่นี่ ไร่ใหญ่นี่มันก็จื้นนะครับ มื้อนี้มันต้องเดินทางไกลก็เลยบ่ บ่ลุยจื้นไปนะครับ พู้นน่ะ นกลุยอยู่ลุ่มพู้น ว่ามันสวนสนุกนะครับ อืม แต่ว่ามันบ่หลายแรงดอก ตัวฝั่งหว่านนั่นก็ออกฮวงแล้วคือกันนะครับ ที่เป็นฮวงก็เป็นพวกอยู่ในร่ม พวกที่สูงกว่าหมู่แหน่ กลางไร่นั่นมันบ่ค่อยงาม มันบ่ทัน บ่ทันถอกคักปานใด แต่ว่าพวกอยู่ใต้ร่มหม้องน้ำขังขังนำขอบนี่นะครับ เพิ่นออกฮวงแล้วนะครับ นกก็น่าสิเข้าแบบนี้นะครับนั่น ตรงกลางนั่นเข้าประมาณฝูงนี่ประมาณบ่ถึงสิบดอกนะครับ นะ ก็เสียหายเล็กน้อยบ่เป็นหยังนะครับ ถ้าเป็นห่วงกลมแล้วก็อีกประมาณจัก สองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็ น่าสิเกี่ยวครับเราจั่งมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง อันตัวอยู่หน้าทางโค้งก็ หน้าทางโค้งโรงงานนั่น โอ้ยบ่แม่น หน้าบ้านนาทงนั่นว่าสิเอา มื้อฮื้อโอ้ยบ่แม่นมื้ออื่นนี่แหละครับ วันศุกร์นี่แหละ หน้าบ้านนาทงว่าสิเอาวันศุกร์นี่แต่ว่าน้ำหันเต็มให้หน้าอยู่ ปล่อยมันก็ ตกมาใหม่นะครับต้องไปเบิ่ง เร่งปล่อยกว่าเก่า เพราะว่ามีแต่ไร่ใหญ่ๆนะครับมันเป็น หนองสาเอาโลด <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นถ้ามีเวลาเราก็ไปเบิ่ง ตอนเกี่ยวข้าวหน้า หน้านาทงนะครับ พู้น กินอิ่มแล้วมาเล่น มาขึ้นเทิงหญ้าบัดนี้เอ้า เล่นมาโยกพู้น โอ้ย สะเวินคัก อ่ะกินอิ่มแล้วนะครับนั่น ไฟทั้งลุ่มนั่นโอ้บางอันยังแต่ ยังแต่กลางมัน นะครับมองได้จับไงโอ้กินคักอยู่ตัวนี้ เสียหายย้อนนกหน่อยนี่แหละครับ โอ้บ่หน่อยเลยนี่แนมเบิ่งคักๆก็สิเวียนอยู่นี่เบิดมื้อนะครับ กลุ่มนี้มากลุ่มนี้ไปนะครับ อ่ะบินไปแล้ว อิ่มกันแล้วไปพุ่นไปร่วมกันอยู่พุ่นสิบนี่แหละสองสี่หกแปดสิบขวมทั้งหัว อืมกินอิ่มแล้วเล่นมาโยกแล้วนะครับ เนี่ยอยู่ในหน้าก็มีจุ่มอยู่ประมาณสิบกว่านะครับ นะขี่ใส่พร้อม อ่าโอเคครับ เราก็สิเบิ่งได้แต่มุมนี้นะครับบ่ได้ย่างไปมันจืดนะครับมันเละ เรามีภารกิจทางไกลมื้อนี้ อ่าสำหรับเทปนี้ก็ลาไปเท่านี้ครับเอาฟังงามนี่ละให้เบิ่งฟังมีแต่ห่วงนะครับ ฟังม่อนถอกเฮาก็บ่ไปนะครับ <laughs> โดยเฉพาะข้างน้องสาทางขุนเฮายังบ่ได้ไปเลยนะครับเดี๋ยวเฮาจะไปมื้อหลัง ว่างๆเฮายังไปเบิ่งว่ามันถอกหรือบ่ถอกมันเป็นต้นบ่ เคยเฮาไปมาประมาณเดือนหนึงแล้วนะครับ เกือบเกือบเดือน ตอนนั้นบ่ทันถอกนะครับ เดี๋ยวเฮาจังไปนะครับอันนี้ ให้มีพ่อห้างซะก่อนนะครับมีเหลืองๆจักหน่อยเฮาจังไปเบิ่งข้าง น้องสานะครับอ่ะสำหรับเทปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมมาฮอดหม้องนี้นะครับแล้วก็เบิ่งแล้วก็อย่าลืม นะครับกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับ แล้วก็ นะครับ ฝาก กดติดตามให้นำนะครับตอนนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ กว่า Subscriber นะครับอ่ะ ค่อยๆโตกันไปครับรุ่นหลักสิบครับช่องรถไถสายหวาน อ่ะสำหรับเทปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ ใช่เลยแมงปีก โอ้แมงนี่คือตัวใหญ่ขึ้นแต่ก่อนน้อยหนึ่งมันกินอิ่มอ่ะโอเคครับลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ